ภิกขุทั้งหลาย ตลอดกาลเพียงใดที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้น มีอยู่แต่ความมืด เป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด กลางคืนกลางวัน ก็ยังไม่ปรากฏ เดือนหรือกึ่งเดือนก็ไม่ปรากฏ ฤดูหรือปีก็ไม่ปรากฏก่อน ภิกขุทั้งหลาย แต่ว่าในกาลใด ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ บังเกิดขึ้นในโลก ในกาลนั้น ความปรากฏ แห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ย่อมมีในกาลนั้น ย่อมไม่มีความมืด อันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด ลำดับนั้น กลางคืนกลางวัน ย่อมปรากฏ เดือนหรือกึ่งเดือน ย่อมปรากฏ ฤดูหรือปีย่อมปรากฏนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น ตลอดกาลเพียงใด ที่ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้น มีอยู่แต่ความมืด เป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด การบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนกแจกแจง การกระทำให้เข้าใจได้ง่าย ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ก็ยังไม่มีก่อน ภิกขุทั้งหลาย แต่ว่าในกาลใดแล ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ บังเกิดขึ้นในโลก ในกาลนั้น ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวงย่อมมี ในกาลนั้น ย่อมไม่มีความมืด อันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด ลำดับนั้น ย่อมมีการบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนกแจกแจง การกระทำให้เข้าใจได้ง่าย ซึ่ง อริยสัจทั้งสี่ อริยสัจทั้งสี่ เหล่าไหนเล่า คือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรม เพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิด ขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับแห่งทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด อันนี้เป็น เรื่องในหัวข้อที่ห้า ก็คือการบังเกิดขึ้นของตถาคตเนี่ย คือการปรากฏขึ้น แห่งแสงสว่าง อันนี้ถ้าเรา ได้ไปดูในพระสูตรที่ พระองค์ตรัสในเรื่องของการเกิดขึ้นของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ การกำเนิดของระบบดวงดาว เราจะทราบว่าเดิมเนี่ยจักรวาลเนี่ยมืดมิดไปหมด มืดมิดทั้งหมด ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ไม่มี นั่นคือไม่มีดาวฤกษ์ ที่จะทำความสว่างให้เกิดขึ้น ดังนั้นความสว่างตรงนี้ พระองค์เปรียบ ในลักษณะของความมืดที่มืดจริงๆที่ไม่มี ดาวฤกษ์อยู่เลย ไม่มีดวงอาทิตย์ และพระองค์ก็เปรียบเทียบของ ความมืดนะความมืดบอด ในลักษณะที่เมื่อไม่มีใครมาเปิดเผยอริยสัจทั้งสี่ สัจจะความจริงสี่ประการ ของ ระบบ สังคตธรรม หรือสังคตาธาตุ ธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ เมื่อไม่มีใครมาเปิดเผย สัตว์โลกทั้งหลายก็ยังมืดบอด ยังไม่เข้าใจ ว่าธรรมชาติทั้งหลายนั้น มันมีการเกิดมันมีการดับ ตัวตนที่มันปรากฏขึ้นเนี่ยมันมีชั่วคราว สิ่งที่เป็นของชั่วคราวนั้น มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา การสอนเรื่องนี้การชี้ให้เห็นความจริงเรื่องนี้ จึงไม่มีปรากฏขึ้นในโลก ในการนั้นเนี่ยพระองค์ เปรียบเทียบได้กับความมืดความบอด ดังนั้นเป็นความมืดความบอดของสัตว์ ผู้ยังต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏ หรือถ้าเปรียบเทียบกับแสงสว่างก็คือไม่มีแสงเลย ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยจักรวาลเนี่ยมืดมิดไปหมด แล้วก็จักรวาลเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำไม่เหมือนในปัจจุบันนี้จักรวาลเราก็เป็น อวกาศความว่าง ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยมี พุทธจักขุที่ ไปได้ไกลไม่มีประมาณเท่าที่ปรารถนา ก็จะเห็นตั้งแต่ การกำเนิดขึ้นของ ระบบจักรวาล ว่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร มนุษย์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร การปรากฏเพศหญิงเพศชายนั้นมีได้อย่างไร ภพใดที่ไม่มีเพศ สังคมมนุษย์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร คำว่าพราหมณ์มาได้อย่างไรคำว่ากษัตริย์ คำว่าราชา การลอยบาปอกุศล การบัญญัติ ศัพท์ต่างๆพระองค์เข้าใจตั้งแต่ แรกเริ่มของการบัญญัติ คำต่างๆเหล่านั้น ขึ้นมาครั้งแรกในโลก เมื่อพระศาสดาทรงเห็นหมดอย่างนี้ และพระองค์ก็เห็น ถึงสัจจะความจริง คือตัวอริยสัจสี่ พระองค์จึงเห็นหนทางที่จะออกไปจากระบบนี้ ออกไปจากธรรมธาตุนี้ สังคตธรรม เป็นธรรมธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ คุณสมบัติของมันจะมีสามอย่างคือเกิดปรากฏ หรือที่พระองค์ตรัสว่าอุปปาโทปัญญายติ สองคือเสื่อมปรากฏ หรือวโยปัญญายติ วโยแปลว่าเสื่อม ปัญญายติแปลว่าปรากฏ อันที่สามทิฏฐัสสะอัญญถตังปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่เนี่ยมีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี่เป็นสามคุณสมบัติของ ธรรมธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ ธรรมธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ที่มันมีสัจจะความจริงอย่างนี้ ลงรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ก็คือมันจะมีอยู่ห้าธาตุ คือมีรูป มีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณ รูปก็คือก้อนกาย ของพวกเราที่นั่งอยู่นี้ เวทนาคือความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือความปรุงแต่ง วิญญาณคือกิริยาที่รู้แจ้ง ห้าธรรมชาตินี้เป็นธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ มีความเกิดและมีความดับ สมุทัยกับนิโรธ ตัวมัน คือกองทุกข์ เป็นธรรมชาติที่เป็นทุกข์ ดังนั้นผู้ที่เข้าไปยึดธรรมชาติที่เป็นทุกข์ ก็จะเกิดความ ทุกข์ขึ้น เกิดความ ไม่สบายกายไม่สบายใจ ซึ่งตัวความทุกข์นั้น สามารถบรรยายไปได้โดยอเนกปริยาย ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่า ข้อนี้ก็ฉันนั้น ตลอดกาลเพียงใดที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ยังไม่ บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้น ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าการที่พระองค์เนี่ย เสด็จอุบัติขึ้นในโลกเนี่ยมันเป็นความ สว่าง ความสว่างในที่นี้คือปัญญา ที่จะทำให้เรา รู้ว่า สัจจะความจริง คืออะไรสิ่งที่เราหลงอยู่คืออะไร แล้วเราจะต้อง ทำอย่างไรจึงจะออกจากสิ่งสิ่งนี้ไปได้ นะเพื่อเข้าถึง ความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ในหัวข้อถัดไปของหนังสือตถาคต เป็นเรื่องของธรรมชาติสามอย่างที่ทำให้พระองค์เนี่ย เกิดขึ้นเป็นประทีปของโลก หรือเป็นแสงสว่างของโลกนั่นเอง พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคต ก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ธรรมชาติสามอย่างนั้นคืออะไรเล่า คือชาติ ชรา มรณะ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้แล ถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้ว ตถาคต ก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุใดแล ธาตุสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว จึงต้องรุ่งเรืองไปในโลก ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า เพราะธรรมชาติอะไรที่ทำให้ พระผู้มีพระภาคนั้น เสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก นั่นคือพระองค์เนี่ยเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลกเพื่อ แก้ปัญหาอะไร แก้ปัญหา เรื่องชาติ คือการเกิด ชราคือความแก่ มรณะคือความตาย เพราะว่า ความรู้ในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้อย่างถาวร ความรู้ทั้งหลายในโลกนี้ เป็นเพียงเพื่อให้ อัตภาพของเราเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ย มันพอเป็นไป ก่อนที่จะกระทำกาละเท่านั้นเอง แต่หลังจากกระทำกาละแล้ว เราจะไปไหนอย่างไร จะต้องเกิดหรือไม่เกิด ถ้าเกิดต้องไปเกิดที่ไหนเพราะเหตุอะไรจึงต้องไปเป็นแบบนั้น ก็จะไม่มีองค์ความรู้ที่ใดในโลกที่สอนในเรื่องนี้ และสอนอย่างถูกต้อง มีเหตุมีผล บอกซึ่งธรรมมันเป็นเหตุ อะไรมีอะไรจึงมี เพราะอะไรจึงไปที่นั้น เพราะอะไรจึงมีการเกิด เพราะอะไรจึงจะไม่มีการเกิด ก็จะบอก ด้วยเหตุด้วยผลทั้งหมด และคำพูดก็จะสอดรับไม่มีการขัดแย้งกัน ดังนั้นเราลองมาดูว่าธรรมชาติสามอย่างเนี้ยพระองค์ขยายความว่าอย่างไรบ้าง พระองค์ขยายความในเรื่องของความเกิด พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย ก็ชาติเป็นไฉน ความเกิดความบังเกิด ความหยั่งลงเกิด ความเกิดเฉพาะความปรากฏแห่งขันธ์ ความได้อายตนะครบ ในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆนี้เรียกว่าชาติ ดังนั้นการที่ อย่างนี้ มีการปรากฏขึ้นมา เช่นการปรากฏขึ้นของวิญญาณ การปรากฏขึ้นของนามการปรากฏขึ้นของรูป การปรากฏขึ้นของธรรมธาตุใดๆก็ตาม หรือของมหาภูตธาตุสี่ต้นไม้ ภูเขาแม่น้ำลำธารไปจนถึงเรื่องของตัวธรรมธาตุดินน้ำไฟลม สิ่งเหล่านี้ สามารถ บัญญัติเหตุได้หมด ว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิด เพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไร นี่คือคำว่าชาติ ดังนั้นคำว่าชาติเนี่ย กินความไปถึงทั้งรูปและนาม ถ้ารูปก็คือร่างกายเราที่เกิดขึ้นมา แปรเปลี่ยนแล้วก็ดับไป ตัวชาติคือการปรากฏขึ้นการเกิดขึ้นของรูป ของนามธรรมเช่นความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกเฉยเฉย ความปรากฏขึ้นของสัญญาความจำได้หมายรู้ความปรากฏขึ้นของ สังขารความปรุงแต่ง ความปรากฏขึ้นของวิญญาณ การรู้แจ้งเดี๋ยวเราไปรู้ธาตุนั้นเดี๋ยวเราไปรู้ธาตุนี้เดี๋ยวเราไปรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ นี่ก็คือการปรากฏขึ้นของ นามธรรมนั้นๆดังนั้นเรามาฝึกเรียนรู้การปรากฏขึ้น การมีขึ้น ธาตุนั้นๆรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ นี่เป็นเรื่องของชาติ ชราเป็นไฉน พระองค์บอกว่า ความแก่ ภาวะของความแก่ ฟันหลุด หลุดความมีผมหงอกความมีหนังเหี่ยว ความแก่รอบ ความเสื่อมแห่งอายุ ความแก่ง่อมแห่งอินทรีย์ ในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้น นี่เรียกว่าชรา คือความเสื่อมนั่นเอง หรือตามคุณสมบัติของสังคตธรรมก็คือโยความเสื่อม หรืออีกศัพท์หนึ่งที่เรา น่าจะพอคุ้นเคยก็คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ดังนั้นธรรมธาตุใดๆก็ตามที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะไม่คงที่มันจะมีความแปรเปลี่ยน ไม่อยู่คงที่ พระองค์จึงเรียกอีกอย่าง ว่าความไม่คงที่ธรรมชาติเป็นความไม่คงที่ นี่คือความเสื่อม หรือเรียกว่าชลังหรือว่าโย จากนั้นธรรมชาติที่สามที่ทำให้พระองค์เสด็จอุบัติขึ้นในโลกมาแก้ปัญหานี้ ธรรมชาติคืออะไรคือมรณะ มีชาติมีชราและมรณะ พระองค์ว่ามรณะเป็นไฉนความเคลื่อนภาวะของความเคลื่อน คือการเคลื่อนจากที่เดิมนั่นเองเคลื่อนจากสภาพเดิม ไม่สามารถอยู่คงที่ในสภาพเดิมได้ ความแตกทำลายความหายไป ร่างกายเราเคยมีอยู่ผ่านไปร้อยสองร้อยสามปีก็ค่อยๆหายไป ลมก็ แตกสลาย คืนสู่ธาตุลม ธาตุไฟ ความอบอุ่นในร่างกายก็ หมดไปความร้อนในกายหมดธาตุน้ำ ก็คืนสู่น้ำ น้ำเลือดน้ำเหลืองก็ แตกสลาย ออกจากร่าง น้ำคืนสู่ธาตุน้ำ ธาตุดิน ผิวหนังเส้นผม เอ็น จนถึงกระดูก ก็ค่อยๆผุพัง เปื่อยไป แตกสลายไป คืนสู่ธาตุดิน อันนี้คือสภาวะของมรณะ ความตาย การกระทำกาละ ความทำลายแห่งขันธ์ การทอดทิ้งซากศพไว้การทอดทิ้งร่าง การขาดการควบคุมกันได้ของชีวิตหรือตัวอายตนะ เรารับรู้ทางตาทางหูเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมได้ละ ควบคุมคุมหูจมูกลิ้นกาย ใจไม่ได้ละ มันกำลังขาดการควบคุมกันได้ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เหล่าใด จะเป็นเดรัจฉานจะเป็นมนุษย์ หรือสัตว์เหล่าใดก็ตาม ที่สุดก็มีการแตกสลายกันได้ของชีวิตของอายตนะ พระองค์บอกว่าอันนี้เรียกว่ามรณะ ดังนั้นนี่คือธรรมชาติสามอย่างคือชาติชราและมรณะ เป็นเหตุให้ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะต้องเสด็จอุบัติขึ้นในโลก เพื่อมาแก้ปัญหาสามธรรมชาตินี้ ดังนั้นพระองค์ก็ตรัสว่า ตัวชาติเนี่ย ก็เป็นทุกข์ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายทุกขอริยสัจ แม้ชาติก็เป็นทุกข์ การที่เราเกิดมาเนี่ยพระองค์เนี่ยอันนี้ก็เป็นทุกข์ แม้ชาก็เป็นทุกข์ ความแก่ความที่มันเคลื่อนจากที่เดิม ความที่มันไม่คงที่อันเนี้ยก็เป็นความ นั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยต้องชรา ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยเคลื่อน ออกจาก ความสดใสความผ่องใส แต่ไม่ได้ตามความปรารถนา ดังนั้นด้วยสิ่งนี้พระองค์หาสิ่งใดไม่สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ปรารถนาความไม่ชราแต่ก็ไม่ได้ตามปรารถนา สัตว์ก็เลยเป็นทุกข์ พระองค์ตรัสตอบว่าแม้มรณะก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ดังนั้นความทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเกิด แก่ก็ทุกข์ ตายก็ทุกข์ บางคนมีความทุกข์มากก็บอกว่าไม่อยากเกิดอีกแล้ว แต่ไม่ได้สร้างเหตุของการไม่เกิด มันก็เลยถึงแม้จะปรารถนาไปอย่างไรก็ตามก็ เพราะปัจจัยของการเกิดนั้นยังมีอยู่ ตัณหาคือความอยาก พระองค์จึงชี้ไปว่า ถ้าเห็นทุกข์จริงๆแล้วไม่อยากเกิดเนี่ย ก็ต้องมาดับเหตุของการเกิดให้ได้คือตัวตัณหา หรือไปก็คือ ตัวธรรมชาติ นะที่เป็นลำดับของการเกิดขึ้นของการเกิด การเกิดมีเพราะอะไรเพราะมีภพภพมีเพราะอะไรนะเพราะเรามี <coughs> อุปทานความยึดมั่น และความมั่นมีเพราะอะไรเพราะเรามีความอยากและความอยากมีเพราะอะไรเพราะเรามีเวทนา มีความพอใจ และเวทนานั้นมีเพราะอะไรมีเพราะมีสัมผัส สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ และสัมผัสมีเพราะอะไรเพราะเรามีอายตนะ นะนั้นมันมีเพราะอะไรเพราะว่ามันมีธาตุมาธาตุคือนามรูป และนามรูปนั้นมันมีเพราะอะไรมันมีเพราะมัน มีวิญญาณกริยาที่รู้แจ้งเนี่ยเข้าไปรับรู้ ธรรมธาตุนั้น วิญญาณมันมีไหม ได้ แต่มันมีเพราะเพราะเรามีฉันทะความพอใจมีราคะ นันทิตัณหา ในธรรมชาติก็จิตมโนวิญญาณ หรือเรียกตรงนี้ว่าเป็นสังความปรุงแต่งมาธาตุเหล่านี้จึงถูกปรุงขึ้นมา ความที่เรามาพอใจธรรมชาติเหล่านี้และธรรมเหล่านี้ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ตรง เรียกว่าความไม่รู้ ว่าอวิชชา ดังนั้นผู้มีอวิชชาหรือมีความรู้ พระองค์จึงเรียกผู้นั้นว่าผู้ยึดติด ผู้นั้น กำลังมีความพอใจ มีกำหนัดมีความเพลินมีอยาก ในธรรมชาติเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารญาณจึงเปรียบเหมือนกุมารหรือมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วย ตราบใดที่เขายังมีฉันมีราคะมีนันมีตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยนั้น เขาย่อมได้เขาย่อมอะไรแต่เมื่อใดที่ ฉันตัณหาไปแล้วปราศจาก ไป ไปสิ้นไป จางคลายไป ไม่อะไรไม่เสียดาย ดังนั้นสิ่งจะจางคลายไปหายไปได้มันจะหายไปได้เราเห็นสัจจะความของห้าธรรมชาติเหล่านี้ ว่า มันมีความมันมีความดับ มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน มันเป็นของชั่วคราวไม่ใช่เราไม่เป็นเรา ไม่ใช่ของได้เป็นเราไม่ใช่ตนของเรา เมื่อ กุมกุมารีจะวางความพอใจและไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรือนน้อยๆหรือสัตตานังก็ ผู้มีปัญญาอาความไม่รู้จางคลาย และรู้จักความยึดในขันธ์ทั้งห้า ก็จะเข้าอมตะได้ เป็นความคงหรือพระองค์เรียกว่า อสังขตธาตุหรือนิพพาน นี่ก็ เป็น เรื่องราวของ พระประภาคที่พระองค์มาทำอริยสัจ ซึ่งทำเกิดแสงสว่างทางปัญญาขึ้นใน ให้ทั้งหลายเนี่ยสามารถหลุดจากความแก่ความเจ็บ และความได้ วันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับไว้เพียงเท่านี้ก็ ขออนุโมทนากับพวกคนที่ ได้มา กระทำมจริยายะ คือการประพฤติ ดา สริยายะคือประพฤติสม่ำเสมอ กุศลยายะ กุศล ได้มากระทำ ปุญญกริยายะทำบุญ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรา ได้รับอานิสงส์ พระ บัญญัติไว้ทุกประการ คือพ้นจากพิบัตินะพ้นชราและมรณะ ที่สุดให้ได้ตาเห็น สัมผลนิพพานในอนาคตการทุกท่าน